จากเมืองไทยนะคะ เราไปที่ฟิลิปปินส์นิดนึงค่ะเขามีปัญหาหนักเลยค่ะคุณก้องเพราะเกิดอะไรขึ้นคะ
ครับ ภูเขาไฟระเบิดฮะปะทุฮะ
โอ้ ใช่ดินแดนเราเนี่ยถือว่าโอเคเนอะบ้านเขาเนี่ยภูเขาไฟระเบิดมากค่ะ
ครับ ครับ เป็นประจำฮะ
ล่าสุดนะคะทางรัฐบาลฟิลิปปินส์ค่ะสั่งอพยพประชาชนหลายพันคนแล้วนะคะ
ครับ
ให้ออกนอกจากพื้นที่เกาะลูซอนค่ะนี่ก็มาบ่อยเนอะ
ครับ
หลังจากเกิดภูเขาไฟนะคะที่มายอนที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกของประเทศเกิดการปะทุอย่างรุนแรงปล่อยก๊าซกำมะถันออกมาค่ะซึ่งแน่นอนค่ะส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตทั้งหลายทั้งปวงโดยเฉพาะประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นนะคะไปติดตามเรื่องนี้ค่ะจากน้องเปอร์เช่คุณสวรรยาค่ะ
ครับ
รัฐบาลฟิลิปปินส์แนะนำให้ประชาชนที่อยู่ในบริเวณรัศมี หก กิโลเมตร ใกล้เคียงกับภูเขาไฟมายอน ให้อพยพออกจากพื้นที่นี้ เนื่องจากอาจจะได้รับอันตรายจากหินและดินถล่มได้ ซึ่งการแจ้งเตือนนี้ได้ถูกยกระดับการเตือนภัยภูเขาไฟ เพิ่มขึ้นเป็นระดับ สาม จาก ห้า ระดับ หลังจากที่ภูเขาไฟมีการปะทุอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ในคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา จากการเปิดเผยภาพถ่ายในตอนกลางคืนของการปะทุของภูเขาไฟมายอน ได้แสดงให้เห็นการไหลของลาวาที่หลอมละลายพุ่งออกมาจากยอดภูเขาไฟ และกระจายลงมายังด้านข้าง รวมถึงได้ปล่อยก๊าซกำมะถันหรือกรดซัลฟิวริกออกมา ทางการฟิลิปปินส์มีการออกมารายงานว่าทางเครือข่ายภูเขาไฟมายอนได้ทำการบันทึกการเกิดแผ่นดินไหวจากภูเขาไฟไว้ ยี่สิบเอ็ด ครั้ง และหินถล่ม สองร้อยหกสิบ ครั้งทั้งนี้หน่วยงานยังได้ตรวจพบกระแสความหนาแน่นของไพโรคลาส ซึ่งเป็นกระแสการไหลของลาวาและเศษหินที่ไหลลงมาตามพื้นดินด้วยความเร็วของก๊าซร้อนและสสารในภูเขาไฟ ภูเขาไฟมายอนเคยเกิดระเบิดมาแล้ว สี่สิบ ครั้งในรอบ สี่ร้อย ปีที่ผ่านมา โดยเป็นหนึ่งในภูเขาไฟที่ยังถือว่ามีการปะทุอยู่มากที่สุดในโลกรวมถึงบริเวณโดยรอบเป็นพื้นที่ทางเกษตรกรรม ผู้คนที่อาศัยอยู่บนเกาะต่างประกอบอาชีพทางด้านการเกษตรและปศุสัตว์เป็นหลัก เหตุการณ์ในครั้งนี้รัฐบาลฟิลิปปินส์จึงได้สั่งอพยพประชาชนและสัตว์เลี้ยงตามบ้านเรือนในฟาร์มต่างๆ ไปยังศูนย์พักพิงในพื้นที่ที่ปลอดภัย ทั้งยังได้ใช้เงินจากภาครัฐเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ เหตุการณ์ภูเขาไฟมายอนเคยเกิดการปะทุอย่างรุนแรงแล้วเมื่อครั้งล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และส่งผลกระทบใหญ่ที่ทำให้ประชาชนจำนวนหลายพันคนต้องเกิดการผลัดถิ่น และต้องไปสร้างถิ่นฐานที่อยู่ใหม่ที่ปลอดภัยกว่า แต่บางส่วนก็ไม่ยอมย้ายถิ่น เพราะเชื่อว่าการย้ายถิ่นฐานอาจจะทำให้การสูญเสียการครอบครองที่ดินได้
ถือว่าเป็นภัยธรรมชาติที่ร้ายแรงในรูปแบบหนึ่งย้ำอีกทีโชคดีนะเมืองไทยไม่มีภูเขาไฟเนอะ
ครับ ครับจริงๆเรามีนะ
เออ
แต่ว่าเราเขาเรียกว่าเป็นดับไปหมดแล้ว คือไม่ไม่ปะทุแล้วนะ
แต่เอาจริงนะนักวิชาการบอกว่าอย่าไปไว้ใจ <laughs> ว่าเอาเป็นว่าเราบ้านเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ก็เหลืออย่างเดียวนะคะการเมืองสงบเถอะอย่าปะทุอะไรเหมือนภูเขาไฟเลยค่ะเนาะชาวบ้านได้
ครับ เอาล่ะ ครับ ใช่ ครับ ครับ
อยู่ดีมีสุขใช่ค่ะ
ลืมตาอ้าปากแล้วก็ทำงานหากินอย่างสุจริตกันอย่างเรียกว่าพร้อมเพรียงอะนะ
น้ำตาจะไหลค่ะคุณก้อง
ครับ